เมิดมือ อยู่เฮียนเมิดมือ ไปได้แล้วมั้ง หากินอาหารเย็นไป ไหนดูซิว่า เลข 3 ยังอยู่หรือเปล่า อยู่มาสามงวดแล้วเนี่ย เลข 3 อ่ะ ไม่ออกสักที ยังอยู่หรือเปล่าเลข 3 เนี่ย ฮะ นี่ ยังอยู่ จะ 3 อีกเหรอ 3 อีกเหรอ ยังอยู่ 3 ยังอยู่ นี่ จะ 3 อะไรล่ะงวดนี้